สวัสดีผู้ชมครับกับสตีฟคุงนะ วันนี้ก็กลับมากันต่อใน Steve Sky Factory นะ โอเคก็อย่างที่บอกนะ อันนี้จะเป็นซีรีส์ที่ผมหนีมาเล่นคนเดียวนะ ก็ อาจจะทำอะไรไปหลาย ๆ อย่างนะ หลังไมค์นะ ก็คือหนีมาเล่นคนเดียว ไม่ได้แบบมีจุดประสงค์ว่า เอ้ย part นี้เราทำอันนี้นะ อะไรอย่างงี้นะ โอเคมาก็มีผมได้ไปเริ่มทำโบทาเนียมานิดหน่อยนะ ว้าว ควรอัพ CPU โอเคนะ ก็มี ไปเริ่มโบทาเนียมานิดหน่อยนะ อันนี้จะเป็นบ่อมานา ซึ่งก็ สักครู่นะ ต้อง ดูด้วยว่า มีเท่าไหร่ ครึ่งถัง ครึ่งถังอะครึ่งบ่อนะ โอเค แล้วก็ โอ้ แม่เมอ อันนี้ก็จะเป็นนิวเคลียร์ ก็แอบไปศึกษามานิดหน่อยละ กับ อีกตู้หนึ่ง <laughs> อีกตู้หนึ่ง อันนี้จะผมใส่ไอ้ Resonance Ender เข้าไปนะ มันก็ ถามว่า มันช่วยอะไรได้นะ ก็จะเป็นการแบบ ยังไงอะทำให้ไอ้ตัวล็อตอะเขาเรียกว่าท่อไอ้แท่งอะไรสักอย่างนี่แหละทำให้มันเย็นเย็นลงนะ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะ ตอนนี้มันกำลังทำงานอยู่ <laughs> ค่อยๆลดลงเรื่อยๆนะ โอเค แล้วก็ผมจะเอาไอ้ Resonance Ender ที่ผมผลิตเมื่อกี้เนี่ย เอามาทำ อ้าวไม่ stack อะ what โอเค <laughs> มันขาดไปอีก 2 MB เยี่ยมเลย โอเค ปิดนี้ไป แล้วก็ ตอนนี้ผมมีอยู่ 4 ถัง คงพออยู่แล้วล่ะ โอเค จึบ bucket ไม่ใช่ภาษานี้ดิ จึบ เดี๋ยวผมจะเอาไอ้น้ำไอ้ redstone ออกก่อนแล้วกัน เพราะว่า คืออันนี้เป็นแค่ตัวชั่วคราวเฉยๆนะ เพราะว่าผมมีวัวไอ้นั่นอะวัว redstone อยู่ตรงฝั่งนู้นอ่ะ มันก็เลยแบบ ช่วยอะไรนิดนิดหน่อย โอเค ลงไปแล้วไม่ตายมั้ง โอเค เก็บ นะ วันนี้เริ่มรวย Enderium แล้ว ไม่ยังไม่รวย ก็คือ ผลิตออกมาได้นิดหน่อยอ่ะ ผมก็ลองมาทำไอ item duct ดู คือตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า คือพอ item มันไหลเข้ามาท่อนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะ warp เข้าไอเฮ้ย warp เข้าไอตัวจะบ้านนี่พอดีนะ ไอ เขาเรียกว่า Better Barrel นะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น item duct ที่เขาเรียกว่าใช้ glowstone นะในการ ขนส่งอ่ะ ก็คือมันจะเร็วเร็วโคตรๆนะ อันนี้ผมก็ปล่อยให้มันผลิตไอ้ กาวเวลอะไรไปก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องผลิต โดยเฉพาะของมันเลยนะ นั่งทำก็หลาย ชั่วโมงอยู่นะ โอเค เดี๋ยวผมเก็บ อันนี้ไว้ก่อนแล้วกัน อย่าเพิ่งเต็มนะ ไม่เอานะ มันถัง ที่ใช้ Enderium ทำเลยนั่น เก็บไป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  จึบจึบเป็นไปได้ผมอยากไป dimension อื่นที่มัน ไม่ใช่มีแค่แบบ อย่างเงี้ยมันดูน่าเบื่อ แล้วแบบ เหมือนชีวิตติดเกาะอะไรอย่างเงี้ย นะ โอเคตอนนี้ผมก็ไอ้ ร้อนในผมหายละ เกิดอาการเป็นร้อนในครั้งแรกในชีวิตเลยนะคือผมไม่ได้ดูคลิปลุงเอกนะอันนั้นไม่เกี่ยวนะ คลิปลุงเอกเอาพูดตามตรงเลยคือช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูนะมันคือช่วงของผมอ่ะมันจะมีอยู่ช่วงนึงที่แบบกูเบื่อคลิปลุงเอกอะไรเงี้ยแล้วก็หันไปดู Minecraft แทนแล้วก็จะมีอีกช่วงนึงที่ผมเบื่อ Minecraft แล้วก็ไปนั่งดูคลิปลุงเอก เยี่ยมเลย <laughs> แบบนี้ก็มีด้วย นะ แล้วก็ผมหลังไมค์ก็ไปทำชุดเกราะ CPCO มาก็พังไปนิดหน่อยแล้ว ก็ช่างมันนะ <coughs> แอบไป adventure มานิดหน่อย จึบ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  จึบ รู้สึกว่ามีคนบอกว่าทำไอ้อะไรสักอย่างเกี่ยวกับ ME นี่แหละผมลืมอ่านคอมเมนต์ไว้ ไม่ <laughs> เป็นไร นะ มันมีอีกอย่างหนึ่งคือผมงงมาก ไอ้ เนี่ย crafting unit คือมันทำยังไง <laughs> แค่นั้นแหละรู้แต่อย่างเดียวว่าไอ้ตัวนี้น่าจะใช้แบบช่วยคราฟอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็วิธีใช้เหรอ <laughs> ใช้ไม่เป็น ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงแล้วกันนะ โอเคResonance Ender รู้สึกว่าผมต้องใช้เท่าไหร่นะ เมื่อกี้ น่าจะ16ถังขึ้น ย้ำนะอย่าลงไปเหยียบมันเป็นอันขาดไม่งั้น ก็นั่นแหละ พาวาร์ปเลยทีเดียวทั้งไอเทมทั้งคือ Entity อะไรก็ได้อะ ช่วงนี้เลสให้ผมของดก่อนแล้วกัน <laughs> คนนี้มาเล่น modpack ก่อนกำลังมันเลยอะ ปั๊มอะไรแบบรัวๆ โอเคได้ละ อยากทำอันนี้ใหญ่นะแต่ขี้เกียจ ไม่ได้แบบฟาร์มพวกไอ N เขาเรียกว่าอะไรนะ Resonance Ender เยอะซะขนาดนั้นเอ้ยชิปติด บางครั้งผมติดอะไม่เข้าใจอะติดไปในบล็อกอะ แนวมันออกแนว suffocate อะคืออะไรวะงง เฮ้ย วางผ้าทีนี่ร้องไห้ <laughs> ของแพง โอเค อีก8ถัง จึ๊บจึ๊บ คือมันช่วยหล่อเย็นได้โอเคมากนะผมไปดูคลิป Big Two แกแนะนำมา เอ้ย แน่บอกแล้ว <laughs> อย่าลง โอเค พอดีจะเข้าไปนั่นไหนมันไม่ถึง ว้าว อีก3ถังจะเสร็จแล้วเนี่ย จึ๊บ จึ๊บ เรียบร้อยโอเค แล้วก็เอานี้ปิด <coughs> ว่าจะเริ่มผลิตพลังงานเลยไหมยังดีกว่านะ <laughs> ยังไม่อยากทำเพราะว่าคือพลังงานแค่ reactor อันเดียวผมก็พอแล้วอะพอใช้แล้วอะ โอเคก็เอาเก็บไว้อย่างนั้นก่อนแล้วกันไอ Enderium ตรงนี้ก็เก็บไว้ก่อน นะ โอเควันนี้ผมทำอะไรดี มันต้องหาอะไรทำอะ <laughs> อยากไปโอกาสเว้ยแต่คงไม่ได้อะเดี๋ยวไว้หลังไมค์ก่อนแล้วกันไปทำพวกเครื่องมืออะไรให้พร้อมก่อนนะ แล้วก็เก็บนี่ไป ไม่เก็บไปเอาบัก แถวนี้ผมก็ทำอะไรหลายๆอย่างไว้เนาะสัตว์ก็มีเกิดบ้างนะโอ้ผมเกลียดไอ้ตรงที่แม่งกระตุก อ๋อเฮ้ย นี่พยายามปรับกราฟิกให้มันแบบดูโอเคสุดแล้วเนี่ย มีการ์ดจอใหม่ใช่ว่ามันจะแบบอันนี้เนี่ย มันไปคอขวดที่ CPU สักครู่นะเหมือนเสียงเกมจะดังไปโอเค ผมอยากรู้ว่ามันจะมีเครื่องผลิต Nether Star หรือเปล่ารู้สึกพลาดมากเลยอะไอตอนที่ไปทำในคลิปที่ดูอะโอ้โห รู้สึกแย่เลยอะ <laughs> ไอ generator ผมก็นึกว่ามันจะเป็นแบบเครื่องผลิตอะไรอย่างงี้ไงแต่นั้นน่าจะเมาอะไรสักอย่างอะไรช่วงนั้น <laughs> โอเคสัตว์เกิดผมอยากได้ fuel cow ไม่ใช่ cow ธรรมดาอย่างงี้ไม่เอา คือประเด็นคือผมก็เอา fuel cow ไปยังไงอะไป spawn ไว้แถวๆนู้นแล้ว เหมือนช้างมันจะเช็คว่าถ้ามีสัตว์อยู่แล้วเนี่ยมันก็จะ คือมันก็ไม่ทำการ spawn อะ อันนี้อะไรวะเนี่ย บักแสง โอเคนะหลัง พูดถึงวีรกรรมแถวนี้นิดนึงหลังไมค์ผม ทำอะไรนะจะปลูกต้น rubber คือจะปั๊มเขาเรียกว่า ไอ้ใบไม้คือจะไปผลิตดินนั่นแหละอ่ะประเด็นคือผมไปหยิบ sapling มาผิดอันแล้วมัน <laughs> อือหือมันนั่งตัดกันเพลินเลยทีเดียว ต้นใหญ่ซะด้วยนะ ตัดไปหลายหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะก็ถือว่าเป็นการแบบแลกทั้งดินทั้ง rubber อะไรกลับมาใน ME System เกือบเต็ม เนี่ยรู้สึกว่า rubber เอ้า rubber นี่ <laughs> หมื่นกว่า what the fuck โอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วผมมี portal อยู่อันหนึ่งซึ่งไม่แน่ใจว่ามันเป็น portal อะไร แต่ craft ออกมาแล้วนะวิธีการ craft ก็โคตรง่ายเลยนะแค่นี้แหละ โอเคมาเราจะเสี่ยงไปดูดีกว่า FPS แม่งไม่ stable เลยอะแย่จริง Deep Dark ก็มีแล้วนะ กูต้องยืนอย่างนี้ใช่ป่ะหรือว่าคลิกขวาจุบโอเคเราจะไปเจออะไรไม่รู้นะ เฮ้อ หืม มันคืออะไรเนี่ย เฮ้ย เข้ามาแบบงงๆนะเนี่ยไม่รู้จริงนะเนี่ย มี villager อยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งมันเอา ฮัลโหล เอาเป็นว่าเกมค้าง วาย ทำไมผมคลิกขวาไม่ได้ มีบล็อกอะไร burn quartz ว่าแต่ dimension นี้มันมีอะไร ม็อบเกิดได้เลย โอเค อ่ะ เรามาลองอะไรนิดนึงดีกว่า ถ้าม็อบเกิดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะ มันเหมือนเป็น เขาเรียกว่าไงอ่ะ พื้นที่โล่งๆอ่ะ ฮัลโหล หรือว่าม็อบไม่เกิดวะ โอเค ไม่น่ามีอะไร ถ้าผมลองฆ่าวิลเลจเจอร์เล่น เอ๊ะ จะลองดีไหมวะ ทุบอะไรเล่นดี ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร โอเค <laughs> ตีไม่ได้ the fuck แล้วให้ทำไงเนี่ย โยนของอะ ไม่เกี่ยวมั้ง คงต้องเป็น dimension อะไรสักอย่างที่ คือเราไม่รู้นะ โอเค กลับเถอะ โอเค ผมว่าไปอีก dimension หนึ่งดีกว่า ซึ่งรู้สึกว่ามันจะมี ไอ้ mod RF2 คือไอ้ตัวนี้เนี่ย ผมต้องทำ โอเค ผมว่าจะอันนี้ดีกว่านะ มา อย่างแรกรู้สึกว่ามันต้องใช้ ขอหาไอเทมก่อน อันไหนวะ อันไหน Scamber อันนี้ต้องใช้ เอา Scamber ผมต้องทำอันนี้ก่อน 1 2 3 4 แล้วก็ <coughs> Redstone Repeater โอเค นะ ก็คือ ไอ Awaken Dragon อะไรสักอย่างนี่แหละนะ เราต้องใช้ไอ้นี่หัวใจ Ender Dragon อันนี้หน้าจอ skin ผมถ่ายจอเล็ก <laughs> เดี๋ยวมันรู้สึกว่าจะมีให้ปรับนะ ได้ทีอะโอเค นี่ ก็ drop by Ender Dragon ก็คือหัวใจมังกรนั่นเอง แต่ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องทำอี ingot ยังไงนะ ก็ต้องอ่านดูตามไอ้นี่แหละ ที่มันบอกนะ โอเค <laughs> ปรับจอนี้เหมือนเดิม เรียบร้อย แล้วก็ End Cake ตรึบ วันนี้เราไปดีเอ็นกันนะ โอเคปะ เอามารวมๆไว้กับไอ้พวกนี้ดีกว่า <coughs> โอเค ไปคนเดียวคง ไม่ต้องใช้อะไรมากมั้ง เดี๋ยวขอคิดก่อน <laughs> ขอคิดก่อนว่ามันต้องใช้อะไรมั้ง โอเค รู้สึกว่าต้องเอาดาบไปแน่นอน 100% ชัวร์ เครื่องมือหาย ฮัลโหล ไว้นี่ไง ไว้นี่แล้วกัน โอเคป่ะ ไปดีเอดีกว่า 3 2 1 รึบ มี resistance ด้วย โผล่มาแป๊บหนึ่ง ฮัลโหล โอเค เรียบร้อย Where is Ender Dragon มีเมฆด้วย เมฆอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว <laughs> ขอโซนแป๊บ อย่าพึ่ง ขอดูก่อน เมฆอะไร Dark Cloud ไม่รู้ดิ ไอ้ ผมว่าเกมผมค้างไปแล้ว <laughs> ปัญหาเยอะชิบหายเลย โอ้ ฮัลโหล อ้าว ก็ไม่ได้ค้างนี่บอก <laughs> แล้วมังกรอ่ะ บอด อ๋อ นั่นไง นี่จะทำแพลตฟอร์มไงวะ ชิบหายละ ผมจะดูความแรงของ นี่ โอ้โห อ๋อ ลืมไป มัน regen ได้นี่หว่า ลดไปประมาณ 20 กว่านะสำหรับ Ender Dragon ไรไม่ต้องมา เรื่องอะไร ออกไป ลดไปครึ่งเลยทีเดียว โอเค ผมต้องหาที่ที่ให้มันตายก่อนอะ คือผมอยากได้ไอเทมที่ว่ามันดูดไอเทมมาในตัวเราเลยอย่างเงี้ย โอ้ยดอก <laughs> โอเค ผมเริ่มสร้างแพลตฟอร์มอันนี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่ามันคือมันทำ โอ้ holy shit เดี๋ยวผมไม่ได้สนอะไรอยู่แล้วแหละ เพราะว่าคือชุดเกราะเทพไงประเด็น <laughs> เพื่อ Ender Dragon Register แม่งเลย โอเค มา แล้วก็ ขอให้พอ เฮ้ย ชิปเดี๋ยวมัน ไปอยู่ด้านล่างนู้นเลยอะ โอเค ต้องทำกันไว้ โอเค เรียบร้อย มา ไหน ใครมีปัญหา <laughs> เอาอีกแล้ว โอเค มองหน้า Enderman ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ตึ๊บ นี่ยิงดัก ไม่เป็นไร ผมมีประสบการณ์ในการสู้ Ender Dragon ของ 1.10 มาแล้วนะฮะ อันนี้ easy มาก บอกเลย มันไม่ค่อยหลบ ไม่ค่อยอะไรสักเท่าไหร่ จึ๊บ <laughs> ไม่โดน ไม่เป็นไร ช่างมัน เอาไปไหนของมันวะ ไม่มาฮะ เอ้ย อ้าว แล้ว <laughs> มันก็บินหายไปเลย เอ้ย ไม่ เอ้า เอ็ดเคบินกลับมาตรงนี้ก่อน กลับมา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  ไม่ยอมมา ไอ แพลตฟอร์มอุตส่าห์ทำไว้ตรงนี้มันทำที่อื่นไม่ได้เว้ย ยิงดักแม่งเลยหาเรื่อง ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้พีซ จะตายเนี่ยอีกนิดเดียวเนี่ย แล้วมันก็ชอบบินหายไป what the fuck กลับมากลับมานั่นแหละ โอ้โหอะไรแวะ อีกนิดเดียวเนี่ย โอเคผมควรเปิดเล่นปวดอะ <laughs> เปิด render distance เยอะๆมาละมาละ ผมกลัวมันตายตรงที่อื่นอะ โอ้มันไปมองหน้า Enderman อีก เฮ้ยมาทางนี้ก่อน ไปไหนแล้ว โอเค3 2อ้าว ชิบหาย <laughs> อะไรวะ คือกดชิปแล้วมันรู้สึกว่ามันจะคืนลูกให้อันเนี้ยโอ้ มา เฮ้ยอีกนิดเดียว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  โอ้ยการสู้มังกรผมว่ามันผมเกลียด AI มันอะ นั่นแหละ yeah ว้าว นี่แหละคือสิ่งที่ต้องการ ไอ้เอาไงวะ โอ้ โอ้ไม่ EXP ตก แล้วจะเอาไงวะเนี่ย ฮัลโหล ไอ้ไข่มังกรเดี๋ยวเอากลับมาเอาทีหลังก็ได้ เอาไงวะ ฮัลโหล มันเอาไงผมกลัวมันตกไปข้างล่างไงประเด็น EXP ช่างมัน ไว้ที่หลัง เอา what how to มันเป็น entity ใช่ไหมโอเค ต้องใช้อย่างนี้ดูเอาเอ้าแล้วกูจะเก็บไงวะเนี่ย อ๋อนี่ไง โอเค เรียบร้อย ทีนี้ไงต่ออะ ต้องทำไอ้ ingot อันนั้นอะ ไข่มังกรนี่เดี๋ยวเอา piston มาลากเอาอีกทีนึงแล้วกันโอเคน่าจะพอกันเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ อ๋อ the end achievement ก็ไม่ได้ <laughs> ยังไม่ทำอันนี้แหละที่ขุดเหล็ก ช่างมันนะ โอเคมาเดี๋ยวดูดิมัน คงต้องใช้อะไรสักอย่างหนึ่งอะไอ้ Dragon Heart นะ เอ้ย EXP เอ้าเฮ้ย The fuck ทำไมผมเหลือเวล43 แน่แพ็กเกจเรื่องการส่ง EXP ข้าม Dimension เอาอีกแล้ว mod bug อีกแล้ว <laughs> เลเวล60กูไปแล้ว <laughs> จบละ โอเคนะ เก็บของแบบสักครู่ ดู obsidian ดิ <laughs> จากที่รวยๆ ผมว่าต้องทำเครื่องผลิต obsidian ละเดี๋ยวไว้ทีหลังแล้วกันนะ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามชมนะก็มาต่อ part หน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม bye